โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
คุณผู้ฟังสามารถติดตามทาง Facebook กันได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะวันนี้เรื่องยาเสพติดสัญญาณจากอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับโอ้
เชิญค่ะอาจารย์
สงสัยเลื้อยไปอยู่ในห้องเครื่องรถคุณสุนันท์แล้วละมั้งเดี๋ยวนี้
ค่ะ ไม่ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยค่ะ
<laughs> ครับวันนี้วันวันสองวันนี้เรามีข่าวคดียาเสพติดใหญ่ๆอยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของดาราอดีตดาราอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของนักการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ
ที่เป็นรองนายกอบจหรืออบตอะไรเนี่ยแถวภาคเหนือนะครับโอ้โห พอดูดูไปมาๆแล้วในเรื่องแรกของดาราภาพยนตร์เนี่ยนะครับของดาราคนนี้เนี่ยก็ก็จริงๆพอโดยรวมทั้งหมดแล้วก็น่าเห็นใจนะคือเห็นใจในในในเรื่องอะไรในชีวิตนะครับ
ค่ะ
ชีวิตเธอตกต่ำมากจนในที่สุดก็หันไปยุ่งกับยาเสพติดนะครับจะยุ่งยังไงเนี่ยผมไม่รู้แต่ว่าดูแล้วท่าทางจะลำบากเหมือนกันเพราะมีการนัดกันที่โรงแรมแล้วยาเสพติดมาส่งโอกาสที่จะรอดคดีนั้นคงยากทีเดียวประการที่หนึ่งประการที่สองนักการเมืองท้องถิ่น
อืม
เขาบอกทำกันมาตั้งสี่ห้าปีแล้ว เป็นคนที่เอายาเสพติดมาพักและส่งต่ออันนี้ตามข่าวนะครับแต่จริงเท็จยังไงเนี่ยเราไม่รู้หรอกแต่เราบอกว่าถ้ามองตามข่าวอย่างนี้เนี่ยปัญหายาเสพติดเนี่ย ผมเลยเข้าใจเลยว่าทำไมเดี๋ยวนี้ยาเสพติดลดลงไม่ใช่จะไม่ใช่จำนวนลดนะครับราคามันลดลง
อ๋อเพราะมันเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ราคาลดลงครับตอนนี้จับคดีมาในคดีที่สั่งฟ้องกันเมื่อก่อนยาเสพติดเนี่ยยาบ้าเนี่ยจากเม็ดละเม็ดละสิบบาทยี่สิบบาทเป็นห้าสิบเป็นเจ็ดสิบ เป็นร้อยเป็นสามร้อย
ค่ะ
ปัจจุบันราคาอยู่ที่เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
อ๋อค่ะ
เม็ดละนะครับเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันมากใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่า demand supply มันออกมามากแล้วมันเมื่อวันอาทิตย์ไปบรรยายให้กับพวกป่าไม้พวกอุทยานที่จังหวัดตากนะครับก็เวลาจับผู้ตัดไม้แอบตัดไม้ขนไม้เนี่ยทุกครั้งที่จับนะครับจะพบยาเสพติดทุกครั้ง ยาบ้าเนี่ยสามเม็ดห้าเม็ดสิบเม็ด ก็จากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานที่ผู้รับการฝึกอบรมเนี่ยได้ความว่าพวกเนี้ยรับจ้างรับจ้างโดย โดยจ่ายค่าจ้างเป็นยาบ้า
ค่ะ
เออผมว่าผมว่ามัน มันเราบอกเราปราบกันเยอะเราปราบกันเยอะแต่มันจะเป็นภาพสะท้อนไหมว่าว่ามันยังมากอยู่หรือการปราบไม่ได้ผลหรือการปราบได้ผลแล้วก็ทุ่มยาเสพติดเข้ามามากกว่าเดิม นะครับเราก็ยังงงกันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแต่ตรงนี้นะครับก็ฝากนะครับฝากไม่จำเป็นเนี่ยไม่ใช่ไม่จำเป็นนะครับต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะตอนนี้ผมว่าไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดดีกว่าแต่ว่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่ากัญชากำลังรับการยอมรับมากขึ้นเลยอาจจะหาง่ายขึ้นทำให้ยาเสพติดประเภทอื่นลดลงก็ต้องต้องติดตามติดตามกันต่อไปแต่ไม่ว่าจะเป็นกัญชาหรือไม่ก็ตามก็ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่การใช้ก็ต้องระมัดระวังก็ฝากข้อคิดเอาไว้เท่านี้แหละครับวันนี้คุณสุนันท์มีคำถามไหมครับ
ค่ะ เริ่มที่คุณขจรค่ะบอกว่ามีคนมาขอกู้เงิน ตอนมาขอกู้ก็คุยกันดีนะคะพอได้เงินไปแล้ว <laughs> เริ่มเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะเราไม่ได้ทำสัญญากู้ด้วยนะคะแต่เขาบอกว่าเขามีหลักฐานการโอนสามารถเอาสลิปใบโอนเนี่ยไปฟ้องร้องดำเนินคดีได้ไหมคะอาจารย์
ครับ มีสัญญาไหมฮะ
ไม่มีสัญญามีแต่สลิปใบโอน
ตกลง ไม่ อ๋อ มันมันก็ยังยากอยู่เพราะโดยหลักกฎหมายเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีสัญญากู้ซะก่อนมีมีหลักฐานหรือแม้แต่มีกระดาษสักแผ่นนึงเขียนว่าผมปิดหนี้คุณมันก็ใช้ได้แต่ไอ้การใบโอนเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ชำระหนี้อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นในแนวปัจจุบันน่ะยังไม่ค่อยชัดเจนก็เคยมีคดีอยู่เพียงคดีเดียวที่ศาลตัดสินเชื่อว่านี่เป็นการยืมเงินนะครับแต่คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาศาลสูงต้องรอดูอีกสักระยะนะครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆการยืมสตังค์กันแล้วจะเขียนนี่มันมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมคะอาจารย์เขียนเองก็ได้
ครับครับ
ใช่ไหมคะ
คือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่าให้ยืม
ค่ะ
ให้ก็ให้ไปเลยขาดรถขาดสักห้าร้อยพันเอาไปเลยดีกว่า
นะคะ ค่ะ
ผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เด็กๆก็จะรู้แล้วไม่ยืมแล้วคือไม่ชอบให้ใครมายืม
ค่ะ
คือเราจ่ายทีเดียวนะบางทีน้องๆมาขอยืมตังค์หน่อยไปนู่นไปนี่มาเอาไปเลยห้าร้อยไป
ค่ะนะ
แล้วตั้งแต่นั้นมาก็หายไปเลยไม่มาแล้วไม่มายืมแล้วครับ
ค่ะ คุณกฤษดาปีที่แล้วขายรถแท็กซี่ให้คนอื่น แล้วก็ยังไม่ได้โอนชื่อกันให้เรียบร้อยปรากฏว่าปีนี้ไปซื้อคันใหม่จะไปจดทะเบียนเจ้าหน้าที่บอกไม่ได้คุณต้องโอนชื่อหาคันเก่าให้เรียบร้อยก่อน
เพราะยังมีคันเก่าอยู่
นะปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อคนที่ซื้อรถไปได้เลยก็เลยสงสัยว่ามันมีวิธีอื่นที่จะแก้ปัญหาได้ไหมคะอาจารย์
เสียงซ่าครับ
ค่ะคือตามตามคนที่ซื้อรถคันเก่าไปไม่ได้ก็เลยสงสัยว่ามันมีวิธีอื่นที่จะแก้ปัญหาไหมคะถ้ายังไม่ได้โอนเนี่ยค่ะ
อัน มันไม่มีหรอกครับมันต้องผมเข้าใจว่ามันต้องเอาป้ายมาคืนเอาเอกสารอะไรมาคืนหลายตัว
อ๋อค่ะ
ที่เราไม่สามารถคืนป้ายได้จะทำยังไงนอกจากว่าเราจะไปแจ้งความว่า รถแม่ก็ไม่ได้อีกจะผิดความเป็นจริง มันลำบากครับนอกจากต้องตามตัวรถคันนั้นมาเพื่อเอาป้ายไปคืนไปเปลี่ยนเอาเอกสารไปคืนเขาแล้วถึงจะได้ครับอย่างอื่นไม่มีทางครับเพราะว่าถ้าทำอย่างอื่นได้เดี๋ยวอีกอย่างมีมีการคนเดียวออกสองคันครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปอันนี้เข้ามาทาง Facebook นะคะคุณธีรพงศ์ค่ะบอกว่าอยากจะทราบว่าการเข็นรถจักรยานข้ามถนนตรงที่ไม่ใช่ทางข้ามนะคะแล้วมีรถคันหนึ่งวิ่งมาชนเรา ถือว่าเราเนี่ยมีส่วนผิดด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็คือมันต้องดูว่าตอนที่ตอนที่เราจูงรถจักรยานยนต์ข้ามเนี่ยหนึ่งนะมันห่างจากทางข้ามสักขนาดไหนประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับประการที่สองก็ต้องดูก่อนว่าขณะที่ข้ามนั้น เราเรารถคันที่มาน่ะเขาเห็นเราไหมหรือเขาเร็วหรือเขาประมาทด้วยต้องดูอย่างนั้นครับไอ้การที่เราไม่ข้ามโดยทางข้ามโดยตรงเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับเรื่องของการประมาทโดยตรงแต่ก็อาจจะมีส่วนอยู่บ้างอันนี้ก็ต้องต้องต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ
ค่ะ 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 แล้วก็คุณอาทิตย์สอบถามความคิดเห็นอาจารย์นะคะเขาบอกว่า อาจารย์ว่าการเป็นรัฐมนตรีเมืองไทยง่ายไหมเพราะรู้สึกว่ามีคนออกมาแถลงพร้อมเป็นรัฐมนตรีกันเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะค่ะ
คือไม่ผมที่ผมก็พูดยากนะผมอยากจะให้ดูผมบอกว่าถ้าเราดูตัวเราเองว่า เรามีความรู้อย่าอย่านึกว่าเป็นแค่นักบริหารนะครับ
ค่ะ
นักบริหารไม่สามารถจะเป็นรัฐมนตรีได้คุณจะเป็นรัฐมนตรีได้เนี่ยผมเคยเรียนคุณสนั่นไว้ครั้งหนึ่งว่าคนที่เก่งไม่ใช่คนจบด็อกเตอร์
ค่ะ
คนที่เก่งไม่ใช่เกียรตินิยมแต่คนที่เก่งเนี่ยคือคนที่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆแล้วสามารถมองปัญหาได้ครบทุกด้านครบทุกมุมทีนี้ถามว่าคนที่ออกมาพูดอยากเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีเราลองกลับไปดูสิครับว่าที่การแสดงความเห็นของเขาเขาแสดงครบทุกมิติไหมไม่ใช่ว่าโอ๊ยผมหาเสียงมาตั้งเป็นล้านเสียงทำไมไม่ให้ผมดูแลแล้วรัฐบาลจะมันก็ไม่เชิงนะครับผมว่าผมว่าไอ้การที่ได้รับการคนเลือกมามากก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเก่งนะคือปัญหาเรื่องนักการเมืองของบ้านเมืองนี่ครับเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของความเสียสละของการอาสาไม่ใช่เป็นเรื่องของผลตอบแทน ว่าเขาเลือกเรามาแล้วเราต้องได้เพราะเราหาเสียงให้พรรคได้เยอะแล้วเราต้องได้ การเมืองไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ตรงนั้นนะการเมืองเรื่องผลประโยชน์ของประชาชนน่าจะน่าจะว่ามันมันผมว่านะอยากให้นักการเมืองคิดใหม่แต่ผมว่าแต่ว่าจริงๆนะ
ค่ะ
ตอนนี้มันมีพรรคการเมืองบางพรรคเขาบอกพอเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาลาออก
ค่ะ
ก็ลาออกจากการเป็นสสเพื่อให้ปฏิริษีอื่นเข้ามาแทน
อืม
จริงๆน่าจะแก้รัฐธรรมนูญไว้เลยนะเป็นรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีแล้วต้องพ้นจากการเป็นตำแหน่งสส
ค่ะ
เพราะถ้าพ้นได้เนี่ยนะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจการยึดโยงกับพรรคก็น้อยลงผมว่าน่าจะเหมาะสมกว่าครับ
ค่ะแล้วก็ข้อที่สองนะคะเขาสงสัยว่าบางกระทรวงที่สำคัญเช่นกระทรวงศึกษาธิการสมมติว่าได้รัฐมนตรีที่ไม่ได้มีความรู้ความสามารถที่จะมาบริหารจัดการกระทรวงได้จริงเนี่ยเขาถามว่ามีกฎหมายรองรับไหมคะว่าประชาชนสามารถล่าชื่อเพื่อถอดถอนรัฐมนตรีอะค่ะ
ครับ อ๋อมีฮะก็มีเหมือนกันนั่นแหละถ้าเราเห็นว่าคนนี้ใช้ไม่ได้ผลงานไม่มีมันก็ถอดถอนได้หมดเดี๋ยวนี้ตำแหน่งทุกตำแหน่งถูกตรวจสอบได้ด้วยครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ท่านต่อไปมาทาง Facebook เหมือนกันนะคะบอกว่าข้างบ้านมีการก่อสร้างปรากฏว่าทำปูนสีตกมาใส่รถเราก็เลยสงสัยว่าเราจะเอาผิดได้ยังไงบ้างอะค่ะอาจารย์
ครับนั่นก็คือหนึ่งเป็นเรื่องละเมิดนะครับเป็นเรื่องละเมิดประการที่สองเนี่ยไอ้การก่อสร้างและไม่มีอะไรปิดบัง กลัวสิ่งของจะหล่นมาเนี่ยมันก็เป็นการประมาทได้นะประมาททำให้แล้วหินตกลงมาปูนตกลงมาทำให้ทรัพย์สินก็เสียหายนะก็เพราะแต่บังเอิญมันไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องกับพรบจราจรประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายเนี่ยมันอยู่ในพรบจราจรในเรื่องของกฎหมายอาญาไม่มีแต่ถ้าตกมาแล้วมาถูกคนนู้นคนนี้เขาเนี่ยหรือถูกรถเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องข้อหา ทำให้เสียทรัพย์หรือเปล่า คือแต่ตรงนี้มันยังยากอยู่แต่เรียกค่าเสียหายทางแพ่งเรียกได้หมดครับ
ค่ะ คุณพรศินีขอคำปรึกษาเรื่องรถนะคะ เธอบอกว่าคุณแม่ได้ซื้อรถไว้คันหนึ่งก่อนเสียชีวิต ชื่อผู้ครอบครองรถเนี่ยเป็นของคุณแม่
ครับ
ทีนี้คุณพรศินีอยากจะโอนชื่อให้มาเป็นของเธอ
ครับ
ไม่ทราบว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ต้องตั้งผู้จัดการมรดกไหมคะอาจารย์
คุณแม่เสียใช่ไหมครับ
เสียชีวิตแล้ว
คุณแม่เสียก็ต้องตั้งผู้จัดการมรดกอยู่ดีครับไปขอตั้งเนื่องจากขนส่งนี่ก็ไม่โอนให้ถ้าไม่มีคำสั่งของของศาลในการจัดการมรดกนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถามเรื่องระยะเวลามาด้วยนะคะ ว่านานไหมคะอาจารย์กว่าจะเรียบร้อย
ก็ประมาณหกสิบวันนะครับเพราะตั้งแต่เจอทนายหรือหาคนที่ดำเนินการที่ฟ้องยื่นคำร้องให้ไปยื่นศาลเสร็จปั๊บศาลก็จะนัดประมาณสักสี่สิบวันสี่สิบห้าวันนัดไต่สวนพอไต่สวนเสร็จไม่มีผู้ใดคัดค้านก็ออกคำสั่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดกให้มีสิทธิและหน้าที่ในการจัดโอนรถรถยนต์ได้เราก็เอาคำสั่งศาลไปโอนได้เลยครับ
ค่ะ คุณอภัยบอกว่าอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง เกิดความไม่ไว้วางใจกรรมการบริหารกองทุนหมู่บ้าน
ครับ
ก็เลยอยากจะทราบว่าถ้าเราไม่ไว้ใจเขาเนี่ย
ครับ
เราจะมีวิธีการตรวจสอบการดำเนินงานของเขาได้ยังไงบ้างคะ
คือมันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเขาไม่เรียกประชุมเนี่ยเราก็ไม่สามารถกระทู้ถามได้แต่ถ้าถามกันได้ง่ายๆมันก็คงจะไม่มีปัญหาแต่ว่าคงยากแน่นอนยกเว้นแต่ว่าคนนี้หมูมีชื่อเป็นเจ้าของนะครับเจ้าของในในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยหรืออาคารชุดเนี่ยเข้าชื่อกันผมจำไม่ได้ว่ากี่คนขอให้เปิดวิสามัญแล้วก็ถ้าเขาไม่เปิดนายทะเบียนจะเปิดให้แล้วก็จะดูรายการต่างๆได้ครับ
ค่ะ คุณชยาสงสัยกรณีชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วมาทำผิดคดีที่รุนแรง อย่างเช่นยักยอกทรัพย์ยาเสพติดฆาตกรรม แบบนี้ไม่ทราบว่าหลักเกณฑ์ในการดำเนินคดีนะเมื่อไหร่จะดำเนินคดีในไทยหรือเมื่อไหร่จะต้องส่งไปต่างประเทศนะคะอาจารย์
อ๋อโดยปกติถ้าเป็นความผิดก็ดำเนินคดีเลยครับพอดำเนินคดีเสร็จก็เขาอาจจะแจ้งสถานทูตนะครับซึ่งทางต่างประเทศของเขาอาจจะขอตัวไปรับโทษในต่างประเทศก็ได้เช่นกรณีของหญิงออสเตรเลียหรืออังกฤษนะครับติดโทษเมืองไทยแล้วก็ไปรับโทษต่อที่ต่างประเทศอันนั้นก็มีหรืออย่างกรณีถ้าถ้าไม่ถึงกับต้องโทษจำคุกนะครับ ถ้าไม่ต้องถึงกับต้องโทษจำคุกเนี่ยเอ่อเขาอาจจะมาเปลี่ยนเป็นกักขังไว้ที่ตม แต่หลายคนเนี่ยถูกกักขังที่ตมแถวแถวสาทรเนี่ย กักขังอยู่นานนะกักขังเพื่อรอส่งออกครับ
ค่ะ แล้วก็มีของคุณสมชายกำลังคิดจะโอนที่ดินให้กับลูกนะคะ ลูกปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี เขาสงสัยว่าการที่พ่อโอนที่ให้ลูกเนี่ยจะต้องเสียภาษีไหม
ครับ
ถ้าเสียนี่อัตราเขาคิดกันยังไงอะคะอาจารย์
ร้อยละห้าสิบตังค์ครับเสียฮะ
ค่ะ เสียนะ นะ แล้วก็ท่านสุดท้าย คุณอนุชาไปซื้อดาวรถต่อจากพี่ชาย แล้วเขาก็ผ่อนต่อ
ครับ
แต่ไอ้การผ่อนต่อของเขาเนี่ยไม่ได้บอกว่าส่งให้พี่ชายหรือส่งให้ไฟแนนซ์นะคะอาจารย์
อ่า
เขาบอกว่าเขาเนี่ยส่งค่างวดตรงทุกเดือน ทีนี้วันหนึ่งผู้เซ็นค้ำ ซึ่งเป็นคนที่เซ็นค้ำตอนพี่ชายซื้อรถเนี่ยนะคะ มาบอกว่ามีหมายศาลมาถึงผู้ค้ำ
ครับ
แล้วก็เขาจะมาขอเอารถเนี่ย นะกลับไป ก็เลยสงสัยว่าผู้ค้ำเนี่ยมีสิทธิ์จะมาเอารถไปไหมถ้าไม่มีสิทธิ์เขาจะทำยังไงได้บ้าง
ไม่มีหรอกครับ ผู้ค้ำไม่มีครับแต่ผู้ค้ำก็อาจจะช่วย
ไม่มีนะคะ
เจ้าหนี้
ค่ะ
แต่แสดงว่ารถคันนี้
ไม่ได้ส่งใช่ไหมคะอาจารย์อืมนะคะ
ไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งต้องถามพี่ชายก่อน
ค่ะ
ว่าถูกฟ้องหรือยัง
ค่ะค่ะ
ครับ
คือคือถ้าบอกว่าตัวเองเอามาผ่อนต่อแล้วส่งกับไฟแนนซ์เนี่ยมันไม่น่ามีปัญหานี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่
สงสัยจะส่งกับพี่ชายหรือเปล่า
นะถ้าส่งเองเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหาแต่เราจะเจออย่างนี้ไปจำมาให้คนเดิมก็ผ่อนอะไรเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาตลอดเวลาครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้เข้ามาทั้งหมดสิบ สิบเอ็ดคำถามค่ะอาจารย์
โอ้ครับวันนี้รถบนทางด่วนตั้งแต่แยกอะไรตรงนั้นที่มาจากของมาจากมาจากเอ่อวิภามาจากสามเสนนะฮะมาจากสามเสนแล้วมาเข้าพระรามเก้าเนี่ยที่จะไปพระรามเก้าไปสุวรรณภูมิเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ติดยาวเหยียดเลยครับไม่ว่าจะมาจากทางไหนมาจากยมราชก็ติดมาจากประชาชื่นก็ติดครับแล้วตอนนี้ผมกำลังออกไปทางพระรามเก้าก็ติดเหมือนเดิมติดยาว
ค่ะ ค่ะ เต็ม อ๋อ ค่ะ
ช้ามากเลยครับ
ค่ะค่ะ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอัยการปรเมศวร์อินทร